ค่ะ ต่อกันต่อนะคะด้วย ต่อกันต่อเรื่องคดีอำแดงค่ะ เมื่อนายบุญศรีทูลเกล้าถวายฎีกาต่อรัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จึงโปรดเกล้าให้นำตัวบทกฎหมายสามฉบับที่เก็บไว้ที่ศาลหลวง ที่ข้างพระที่ ในพระบรมมหาราชวัง และที่หอหลวงมาตรวจสอบ พบว่าข้อความทุกฉบับตรงกันเนื้อหา ชายหาผิดมิได้ หญิงขอหย่า ท่านว่าเป็นหญิงหย่าชายหย่าได้ จึงโปรดเกล้าให้ตั้งผู้ชำระกฎหมาย สิบเอ็ด ราย สะสางกฎหมายครั้งใหญ่นำบทกฎหมายที่มีอยู่จัดเป็นหมวดหมู่ ชำระเนื้อความที่ วิปริตผิดความยุติธรรมออก ประกาศพระราชปรารภ ตอนต้นของกฎหมายตราสามดวงตอนหนึ่งมีใจความว่า กษัตริย์ผู้ ดำรงแผ่นดินนั้นอา อาศัยซึ่งโบราณราช นิติกฎหมายพระ พระอัยการอันพระกษัตริย์แต่ก่อน บัญญัติไว้ให้เป็น บรรทัดฐาน จึงพิพากษา ตราสีเนื้อความราช ทั้งปวงได้โดยยุติธรรม แลพระราชกำหนดบทพระอัยการนั้นก็ฟั่นเฟือง วิปริต ผิดซ้ำต่างกัน ไปเป็นอันมากด้วยคน อันโลภหลงหาความ ละอายแก่บาปมิได้ ดัดแปลงแต่งตามชอบใจไว้พิพากษาให้เสีย ยุติธรรมสำหรับแผ่นดินไปก็มีบ้าง จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม จัดข้าทูลละอองธุลีพระบาท ที่มีสติปัญญาได้ ชำระพระราชกำหนด บทพระอัยการอันมีอยู่ในหอหลวง ตั้งแต่พระธรรม โทษค่ะ ตั้งแต่พระธรรมตราไปให้ ถูกถ้วนตาม แลเนื้อความมิได้ผิดเพี้ยน ซ้ำกันได้ จัดเป็นหมวดเป็นเหล่าเข้าไว้แล้วทรงพระอุตสาหะทรงชำระดัดแปลงซึ่งบท อันวิปลาสนั้น ให้ชอบโดยยุติธรรมไว้ การชำระกฎหมายดำเนินการ สิบเอ็ด เดือน จึงแล้วเสร็จในหลักฐานตามประกาศพระราชปรารภตอนหนึ่งอธิบายว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงตรวจชำระ ขั้นสุดท้ายด้วยพระองค์เอง หลังจากนั้นโปรดเกล้าให้พนักงาน อารักษ์จารึกเขียนเป็นสามฉบับ หรือสามชุด ชุดละสี่สิบเอ็ดเล่ม เขียนด้วยหมึกบนสมุดข่อยสีขาว สามชุดแรกจึงเรียก ว่าฉบับหลวง ทรงให้ปิด ดวงตาพระราชสีห์ พระคสีและบัวแก้วไว้บนปกทุกเล่มถือเป็นตราสำคัญ มีนัยถึงการบังคับใช้ทั่วราชอาณาจักร อ๋อ จึงเกิดกฎหมายตราสามดวงขึ้นก็คือ ทรงเขียนด้วยสมุดข่อยสีขาวสามเล่มอย่างที่บอกนะคะ ก็คือ ทรงปิดตาพระราชสีห์แล้วก็มีพระราช แล้วก็มีพระคชสีห์และบัวแก้ว จึงตาเป็นกฎหมายตราสามดวงมีใช้ เรื่อยมาค่ะ สำหรับวันนี้รายการ Vintage Hit Song ได้หมดเวลา ลงแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ